มา เหี้ยฟรีไม่เข้าโอเคไม่เข้า ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มา จัดกับเกม ไวลด์แบนดิโต กันอีกแล้วเนี่ย มา เหี้ยฟรีไม่เข้าโอเคไม่เข้าก็ไม่เหลือดิ ไม่เข้าก็ไม่เหลือดิครับ เมา เรียบร้อยฮะ8 รอบครับ เจ็บว่ะ เท่าไหร่ละดอกเนี่ยโอ้500หมุนสุดท้ายเนี่ย อันนี้ก็ bet 10เองนะคุณดู คือถ้าผม bet 100นี่ปั่นเป็นหมื่นละแต่ผมไม่โลภเราต้องแบบ ค่อยๆหมุนไปเนาะเราอย่าเร่งอย่ารีบเนี่ยมีเยอะหมดเยอะโอ้โหวาย4เรียบร้อยครับ
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
สวยเกินที่ไม่ไหลจริงนะช่วงเวลาทุ่มหนึ่งเนี่ย ทุ่มหนึ่งนี่มันไหลแบบสุดสะเดาเลยฮะ โอ้โห5มา6มา ได้เรื่องอยู่ ได้เรื่องอยู่นะ เบ็ดสัก50เออ สวย Y2 เรียบร้อยคูณ6โอเคคูณ7โอ้โหเอาเรื่องนะ Y2 โอเค เลิกครับผม จบไปที่ 4,500 ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเนี่ยผมไปฮะ